โรคไข้ฉี่หนู หรือโรคเลปโตสไปโรซิส สถานการณ์โรคไข้ฉี่หนูตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบผู้ป่วยจำนวน สองพันแปดร้อยสิบเจ็ด ราย เสียชีวิต สามสิบสอง ราย กลุ่มอายุที่พบผู้ป่วยมากที่สุดคืออายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบสี่ ปี คิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดหกสาม รองลงมาคืออายุมากกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดศูนย์สาม และอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปี คิดเป็นร้อยละ สิบหกจุดหนึ่งเก้า สาเหตุของการเกิดโรค เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่ง มีชื่อว่าเชื้อเลปโตสไปรา
เป็นโรคที่ติดจากสัตว์หลายชนิด เช่น วัว ควาย หนู หมู สุนัข แพะ และแกะ โดยมีหนูเป็นสัตว์แพร่โรคที่สำคัญ โรคนี้เกิดได้ตลอดทั้งปี และพบมากในช่วงปลายฤดูฝน ต้นฤดูหนาว เกษตรกรมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อมากที่สุด
การติดต่อของโรค เชื้อเข้าสู่ร่างกายทางบาดแผล รอยขีดข่วน รอยถลอกตามผิวหนัง เยื่อบุตา จมูก ปาก หรือไชเข้าสู่ผิวหนังที่แช่น้ำนานจนอ่อนนุ่ม สามารถติดเชื้อโดยการกินอาหาร หรือดื่มน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อจากปัสสาวะของหนู หรือสัมผัสเลือด ปัสสาวะ หรือเยื่อของสัตว์ที่ติดเชื้อโดยตรง
การป้องกันและควบคุมโรค หนึ่ง กำจัดหนูซึ่งเป็นสัตว์แพร่เชื้อที่สำคัญทั้งในนาข้าวและในที่อยู่อาศัย สอง รักษาความสะอาดบริเวณบ้านเรือน ปิดฝาถังขยะ เศษอาหารตกค้าง อันเป็นที่อยู่อาศัยของหนู สาม ถ้ามีบาดแผลรอยถลอก ขีดข่วน ให้ปิดแผลและหลีกเลี่ยงการย่ำน้ำที่น้ำท่วมขัง หรือพื้นที่ชื้นแฉะ หรือลงแช่น้ำในห้วย หนอง คลอง บึง
สี่ ควรสวมรองเท้าบูท ถุงมือ หรือชุดป้องกัน ถ้าได้เดินย่ำน้ำหรือพื้นดินที่ชื้นแฉะ ตามตรอกซอกซอย คันนา ท้องนา หรือท้องไร่ ห้า หลีกเลี่ยงการเดินแช่น้ำ ในห้วย หนอง คลอง บึง นานเกินครั้งละ สอง ชั่วโมง
หก รีบอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายโดยทันที หากแช่น้ำหรือย่ำลงไปในแหล่งน้ำ เจ็ด เก็บและปกปิดอาหารและน้ำดื่มให้มิดชิด อย่าให้หนูปัสสาวะใส่ แปด ดื่มน้ำต้มสุกและกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆด้วยความร้อน และ เก้า รีบล้างมือด้วยน้ำและสบู่ภายหลังจับต้องเนื้อสัตว์ ซากสัตว์ และสัตว์ทุกชนิดค่ะ
อาการในผู้ป่วยจะมีไข้ขึ้นสูงทันทีทันใด ปวดศีรษะ ปวดเจ็บกล้ามเนื้อที่โคนขาและน่องอย่างมาก คลื่นไส้ อาเจียน ท้องเดิน ตาแดง บางรายอาจจะมีเลือดออกตามผิวหนัง ไอมีเลือดปน หรือตัวเหลือง ตาเหลือง ปัสสาวะน้อย ซึม สับสน เนื่องจากเยื่อบุสมองอักเสบ กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ ตับวาย ไตวาย และเสียชีวิตได้
ข้อควรระวัง หากมีอาการมีไข้สูง ปวดศีรษะ และปวดกล้ามเนื้ออย่างรุนแรง โดยเฉพาะบริเวณโคนขาและน่อง ภายหลังที่สัมผัสสัตว์หรือลุยน้ำย่ำโคลน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ต้องรีบปรึกษาแพทย์โดยด่วน ถ้าช้าอาจจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้